พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การฝังจริยะหรือฝังธรรมะแปลว่าฝังให้อดทน ฝังทนต่อเวทนาที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา จะได้กำหนดได้ ตัวกำหนดเป็นตัวฝัง ตัวธรรมะอยู่ที่จิตใจพร้อมมูลบริบูรณ์ทั้งอดทนอดกลั้นอดออม ออกมาอย่างนี้ถึงจะชัด กำหนดอย่างนั้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง